วิถีเกษตรกรยุคใหม่ฝากเพื่อนกดไลค์เกษตรสตอรี่ขอบคุณที่ subscribe ช่องเกษตรสตอรี่ ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับผมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสตอรี่นะครับผม ทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะครับผมทั้งฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยเฮานะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกาย แข็งแรงนะครับผมรอดพ้นจากโควิดนะครับ โรคโควิดบ้านเฮาโอ้มาสร้างหลายนะครับพี่น้องครับผม จึงได้ก็รักษาสุขภาพ เอาไผเอามันนะครับผมป้องกันเอานะครับโรคโควิดกับบ่คันในจางหาย โรคงัวควายเฮากับโรค lumpy skin กับบ่คันในจืดจางอีกนะครับผม โรคก็โรคไม่ก็เข้ามาอีกแล้วครับก็บ่ถือว่าเป็นไม่นะครับผม อ่าโรคไข้ขาแข็งครับ โรคไข้สามมือนะครับผม อาการเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันนะครับผม ครับผมงัวไทยนะครับผม สมกับพ่อเลือดร้อยครับ ลูกเขากับประมาณสองเดือนครับผม นี่ตัวเอื้อยครับ ปีกว่านะครับ เอาผสมลูกพริกแดงนะครับผม เอช เค แปดห้าหนึ่งนะครับบราโวนะครับผม งัวไทยครับ ตัวตัวนี้ก็อยากขี้แข็งเอายานะมาฉีดนี่ได้ท่าน ฮะ เมื่ออาการก่อนบ่ ตัวนี้เอามาเขาควักจะเป็นขี้แข็งแข็งจักหน่อยครับจะเป็นบ่ซื่นจักหน่อยครับบ่กินหญ้าน้ำหมู หยอดลูกหยอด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  ไปลงไปหายแล้วหายแล้ววันนี้ โอ้ โรคสาม มือเป็นวันนี้แม่ขี้แข็งครับผม ครับผมพี่น้องครับ หลังจาก ผมได้ฉีดยาแล้วนะครับผม ตอนนี้มันเช้ามากก็ กินยาได้ครับผมขยับ ตัวได้นะครับ เมื่อวานนี่ขยับตัวบ่ได้นะครับผม ย่างกับบ่ได้ครับ ยากับบ่กิน อาการของโรค ไข้สามมือนะครับผม ไข้สามมือโรคไข้สามมือโรคขาแข็งนะครับ บางตัวนี่เป็นหลายนี่ก็จะนอนเลยนะครับผมคันเชื้อลามลงปอดเร็วนะครับ จะนอนเลยนะครับ จะย่างบ่ได้นะครับผม เจ้าตัวนี้ก็ โอ้เป็นแป๊บเดียวครับผม ฉีดยาทันพอดีครับข้ามคืนครับผมรู้สึกว่า ก็เศร้าแล้วนะครับผมกินยาได้แล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมหลังจากได้ฉีดยาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ากินยาได้นะครับ หลังจากที่รักษา lumpy skin นะครับผม หลังจากรักษา lumpy skin เรียบร้อยแล้วหายแล้วนะครับ มาเป็นไข้ขาแข็งอีกนะครับผม โรคงัวก็โอ้ยจักเป็นแนวใด โรคไข้ขาแข็งโรคไข้สามมื้อนะครับ ก็ให้หมอเพิ่นมาฉีดให้นะครับผมฉีดยาเข็มหนึ่งก็รู้สึกว่าจะกินยาได้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับผม เป็นแม่ไทยนะครับ แม่ไทยนะครับผม ลูกเพิ่งคลอดได้ เดือนยี่สิบห้ามื้อนะครับตัวที่อยู่ข้างหลังผมเมื่อกี้นี่นะครับผม แล้วผมก็ ผสมให้เขาแล้วนะครับ ผสมเจ้าพริกแดงนะครับผม เอช เค แปดห้าหนึ่งนะครับโอ้ เอช เค ห้าแปดหนึ่งนะครับผมบราโวนะครับ เราจะมาเบิ่งครับว่า แม่ไทยกับพ่อเลือดร้อยเป็นแบบใดนะครับ ครับ ครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นลูกเขานะครับผม อายุได้หนึ่งเดือนยี่สิบห้ามื้อนะครับจะสองเดือนนะครับผม แม่เขาก็เริ่มเป็นสัดแล้วนะครับ ส่วนพี่สาวเขานะครับผมได้ ประมาณปีกว่านะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็ได้ทับลูกเจ้าพริกแดงไว้กันนะครับนี่ครับคือลูกพริกแดงนะครับ ห้าแปดหนึ่งนะครับผมบราโวแปดห้าหนึ่งนะครับ เจ้าพริกแดงบราโวห้าแปดหนึ่ง เขาอายุได้สิบเอ็ดเดือนเขาขึ้นแล้วนะครับผม สำหรับแม่นี้นะครับ ลูกของเจ้าตัวแม่ไทยแหละครับผม ต่อพ่อเลือดร้อยครับ ตัวน้อยนี่ก็ลูกแจ็คพอตร้อยล้านนะครับผม นี่ครับลูกแจ็คแจ็คพอตร้อยล้านครับ อยู่ในท้องเขาที่ผม ทับไปนะครับคือเจ้าพริกแดงครับผม พริกแดง เอช เค ห้าแปดหนึ่งนะครับ บราโว ผสมเรียบร้อยครับรอแต่รอรอผ่านครับ